สวัสดีครับอยู่กับ Kao Freedom ครับ วันนี้พามาหาเห็ดกันนะครับ นี่ เห็ดโคนนะครับ พ่อกำลังจิ้มอยู่ นี่ครับกำลังตูมครับเพิ่งจะขึ้นครับ แพงนะครับ กิโลเท่าไหร่แล้วตอนนี้พ่อ 3
450
โอ้ย หากินยากกว่าหมูกว่าไก่นะครับ นี่ครับ นั่นนะครับ
ถ้าดอกเล็กๆแบบนี้ก็โลละ600
แพงเนาะ ดูดิ นี่ครับ กำลังขึ้น นี่ครับ มาแล้ว แม่มาแล้ว เยอะนะครับ นี่ นี่ โอ้ ได้แกงแล้ววันนี้ นู่นนะครับเห็น ขาวๆอยู่นู่น นู่นนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้เห็น เดี๋ยวเอากระแป๋งกัน
ฝามันลึก
มันอยู่ลึกครับ นี่ ในแป๋งนี้ก็มี เก็บใส่กระแป๋ง แม่มาแล้ว <laughs> เชิญแม่มาเก็บด้วย บรรยากาศครับ วิวสวย นี่ เก็บใส่กระแป๋ง เดี๋ยวเราจะไปล้างอีกรอบหนึ่งครับ นู่น แล้วก็นี่ นี่นะครับข้างในนี่ นี่ โอ้ ได้แกงได้แกง ได้แกงได้แกง
นู่นอยู่ข้างนู้นนะมั้ง
นู่น
ไปหาเวลา
โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้
ดึงเอารถก็ต้องไปเอาข้ามหรอก
เยอะ เอาข้านพร้อม
ก็ไปเบิ่งให้ ลุยมันก็พอได้อยู่ด้วยล่ะ
โอ้แจ๋ว
พอได้เลย
มันก็ตกต้อมตกสูงมันก็พอได้อยู่ด้วยเราบ่เคยมีนะฮะบ่เคยมีมัดมีมืดมันคือเข้มดีอะ
แจ๋วแจ๋วนี่ครับ
โอ้มันบานแล้วคักเลยเด้อนะ มาเต็มที่ห้าบาน
นี่ แกงสุดยอด สุดยอดแห่งอาหารครับผม
ใส่ก็ได้พอเนาะไม่
ได้เยอะแล้ว ได้แกงแหละ
พอได้เรื่อยๆ
แต่ว่ามันก็ตกตามตกสูงเพราะว่ามันได้ดอกจะส่งตันที่บ่มีติ
เดี๋ยวจะ ถ่ายผลงานรวมให้ดูครับผม โอเค
เตี้ย
มันเยอะขนาดไหน
ค่อยขึ้นมาก็เจอกันที่บ้านเดียวกันนะที่ว่าน
หมกอยู่ในป่าครับ
มีมะเตี้ยมัน หมกเกี่ยวกับพวกลูกรถคันรถนั่งนะ
โอ้พอได้แกงอยู่เนี่ย
เต็มรถหม้อฮะน่ะ โลละ13 บาทเอาไปขายหน้าบ้านให้น้องก่อน
มีอีกเปล่าวะ เดี๋ยวหาดูข้างล่างนี่มีอีกปะเนี่ย
เชียงไร่เข้ามาเอา
เดี๋ยวเราหาดู
เต็มคอกมันนั่นก่อนละเต็มปุ๋ย มีห้างพริกมีห้างก็หกลูกมีห้างบักเขียยี่มนเลย
ลุมลุม ลุม
หาไปพุ่นนะ
นี่ โอ้ แกงครับผม
ขาด
พอมันทุก
ไว้ทำเชื้อมั้ง
โอ้ดีนะนะที่ว่าแต่ใส่เอากันเต็บบดปันนี้หรอก อันนั้นล้างไม่เอานะเจ้าเย็บเลยน้าใบไม้ปกอยู่นะ
เออ นี่
ใบไม้ปกอยู่วะ นี่นะแม่ได้ก็ตรงนี้นะก้า
จิ้มเอาครับ ขุดเลย ขุดรอบๆมัน
เย็บข้ามอย่างนี้ก็
อุ้ย นี่ครับ
ดินมันดันนะแม่ก็ได้ตรงนี้นะแต่พ่อมัน อยู่แล้วนะ ไปเฮ็ดไปห้าก็สิ เห็นมันก็เชื่อกันแม่ไปเฮ็ด
ดอกเล็กๆตูมๆมาโลละ600
มันก็ได้หลายร้อยนะไป
ยอด
ถ้าดอกบานในโลละ450
ขายนู้น
โห
แล้วลุงนั่นมันก็ออกไป
แจ๋ว นี่ ข้างทางครับอยู่ข้างไร่ครับ เจอ เก็บได้รอบนึงแล้ว รอบนี้ก็มาเจออีก โอเคครับผมติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม